แดดร่มลมตก มาเดินดูสวนกันค่ะ นี่ต้นสะเดา ปลูกไว้หนึ่งปีตอนนี้ก็สูงสองเมตรละ สะเดาเป็นพืชที่โตไวมากค่ะ แล้วก็ทนด้วย แล้วก็ใช้ไม้ได้ด้วยนะ ไม้ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ใช้ทำเครื่องใช้ในบ้านได้ ถึงจะไม่ทนแดดทนฝน แต่ก็อยู่ในบ้านก็ไม่ผุง่ายค่ะ นี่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 จะพามาดู ไข่ไข่ไข่ เมื่อเช้าเดินมาเจอไข่ ลักษณะเหมือนไข่ไก่ แต่ตัวอะไรนะ มาไข่ทิ้งไว้แถวนี้ น่าจะเป็นไก่แหละค่ะ อาจจะเป็นไก่ป่า เพราะว่ายายเคยบอกว่า แถวนี้มีไก่ป่า อยู่ในนู่น ปกติไก่เขาจะอาศัยอยู่ในดงต้นสักนะคะ ที่เคย เดี๋ยวจะพาดู ดงต้นสักอยู่ไกลๆนู่น นู่นนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่น ตรงนู้นน่ะ เคยได้ยินเสียงไก่ป่าร้อง แต่ว่าเขาทำไมข้ามถิ่นข้ามเขตมาถึงสวนเราก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าเงียบไม่ได้มาหลายเดือนเขาก็เลยมาไข่ทิ้งไว้ค่ะ ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูไข่นกกันไปดูรังนกกันค่ะ วันนี้เห็นมีรังใหม่มาอีกรังหนึ่ง นี่ นี่อยู่กับกล้วยเลย เนี่ยค่ะ ยังใหม่ๆซิงๆสดๆอยู่เลย น่าจะเป็นนกเขาเมื่อเช้าเห็นมี นกเขาบินออกจากแถวนี้ เราก็รีบดูรีบไปนะคะ เดี๋ยวแม่เขามาก็จะ เป็นการรบกวนเขา ปล่อยให้เขาเฝ้ากล้วยอยู่อย่างนี้แหละ